คนบันเทิงตบเท้าเข้ารับรางวัล Social Star Awards 2023 ครั้งที่ 1 เนื่องด้วยทางชมรมสื่อโซเชียลมีเดีย Social Group โดยวิเวียน ระวี ประธานดำเนินงานจัดงานมอบรางวัล Social Star Awards 2023 ครั้งที่ 1 โดยเป็นการรวมตัวของสื่อออนไลน์ที่ได้เห็นความสำคัญของโซเชียลมีเดียที่นับวันจะมีอิทธิพลต่อภาคธุรกิจและงานบันเทิงมากขึ้น ทางคณะกรรมการชมรมจึงมีความเห็นพ้องต้องกันว่าให้มีการจัดงานประกาศผลรางวัล Social Star Awards 2023 ครั้งที่ 1 เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับบุคคลที่ใช้โซเชียลได้อย่างมีประสิทธิภาพ การวัดผลของผู้ใช้บนโซเชียลมีเดียที่สอดคล้องกับพฤติกรรมการใช้ของประเทศไทย อาทิ Facebook Instagram YouTube TikTok เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้สร้างสรรค์ผลงานที่ดีต่อไป ซึ่งมีพิธีมอบรางวัล ณ หอประชุมใหญ่อาคาร 9 ตึก NT แจ้งวัฒนะ
คือแบบเห็นยุคนี้เป็นยุคของโซเชียลนะคะ มันก็เลยเห็นความสำคัญของโซเชียล คือทุกวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยโซเชียลใช่ไหมคะ ค่ะมันก็เลยคิดว่า ในยุคนี้คนโทรศัพท์เครื่องเดียวก็สามารถแบบ เข้าห้องน้ำก็ยังถือโทรศัพท์อ่านข่าวดูหนังฟังเพลงอะไรทุกอย่างใช้โทรศัพท์เครื่องเดียว มันก็เลยอยากจัดงานเนี้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ใช้โซเชียลได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ
ใช่
ส่วนการตัดสินเป็นยังไงต้องให้แม่แมวพูดนะคะ
จะดูที่มีคุณภาพประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ เรามีคณะกรรมการค่ะก็มาโหวตกันค่ะ ว่าสมควรที่จะให้ใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะเขาจะได้ทำงานต่อไป
ค่ะก็โดนัทวิดดอมนะคะ ก็รู้สึก โซเชียลมีเดียสมัยนี้ค่ะก็ไวมากๆเลยค่ะ ใช่แล้วก็แพร่กระจายได้เยอะมากๆค่ะ ใช่ค่ะก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนนะครับในทุกๆด้านเลยนะครับที่สนับสนุนพวกเราเพราะว่าต้องบอกว่าตอนนี้สื่อโซเชียลแบบสำคัญกับพวกเรามากๆนะครับ ก็ขอบคุณพี่แหม่มด้วยนะครับขอบคุณรางวัลดีๆที่ สื่อมวลชนมอบให้เราครับ
ค่ะ
ขอบคุณคณะกรรมการครับขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยที่สนับสนุนพวกเราครับรู้สึกวันนี้ พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติมากสำหรับรางวัลครั้งนี้ครับ
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ให้ความสำคัญกับหลงแล้วก็แฟรงค์และเห็นคุณค่าในตัวหลงของแฟรงค์ด้วยครับก็ดีใจมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของในงานนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับที่ มอบรางวัลนี้ให้แก่พวกเรานะครับผมขอบคุณครับ
ว่าเราก็จะแตกยอดออกไปอีก ให้มันหลาย ๆสาขานะคะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเราอาจจะน้อยหน่อย
ค่ะเป็นปีแรกค่ะ
น้อยหน่อยแต่มีคุณภาพ
มีคุณภาพ
แล้วก็ปีหน้าเราก็จะเพิ่มสาขารางวัลอีกค่ะ
นะคะ
รางวัลโหวตตอนนี้ก็จะมีน้องพีคกองทัพพีคนะคะได้ ทีวีดาราทีวีภาพยนตร์ก็จะเป็นน้องเชอปรางได้นะคะ ส่วนสาขาอินฟลูเอนเซอร์คือผู้มีอิทธิพลทางโซเชียลก็น้องอิงฟ้านะคะได้ค่ะ
อิงฟ้า
แล้วก็นักร้องลูกทุ่งก็คุณเบิ้ลปทุมราชได้ค่ะค่ะ ยังไงฝากติดตามเพจของSocial Star Award นะคะ ตอนนี้มีไลฟ์สดอยู่นะคะ ฝากทุกคนช่วยดูด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ